เอาล่ะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม DGM Gamer นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Slither.io เช่นเดียวเช่นเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือมี option ใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า Play Again AI นะครับ วันนี้เราจะมา Play Again กับ AI นะครับผม การตั้งค่านี่ก็มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับผม เช่น เอานิ้วลากอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็นี่แบบนิ้วลากปกติเนี่ย Classic Mode นะครับผมแล้วก็ Arrow Mode นะคะเป็นโหมดลูกศรนั่นเอง Joystick Mode นะครับผมเอา Classic Mode ก็แล้วกัน โอเค แล้วก็มาดู skin ครับ skin ใหม่ก็มีมาเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละตัว นี่ก็เป็นไฟนะครับผม นี่ก็ PewDiePie นะครับ <laughs> PewDiePie นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นPlay Store นะครับผม แล้วก็ยังมีอย่างหลาย ๆ อย่างเพิ่มขึ้นมานะครับผม เนี่ย โอเค วันนี้เราจะมาเล่นใน ตัวไหนดี นี่ดีกว่า นี่ โอ้โหสัตว์ประหลาด โอเค เราจะมาเอาชื่อกันนะครับ ชื่ออะไรดี ชื่อ what the fuck ขออภัยจริงๆนะที่ไม่ต้องพูดคำหยาบนะครับ พิมพ์ภาษาไทยได้ยังเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย โอเคยังพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะครับผม EN นะครับผม English นะครับผม เราต้องชื่อ King ไม่ใช่ King นะครับ ที่แปลว่าพระราชานะครับโอเค อันนี้ก็ต้องพระราชาเนี่ยมันไม่พอนะสันดานของคนไทยนะครับ King รวย อย่าผวนนะ King รวย <laughs> อย่าผวน King รวย King รวย โอเค พวก AI น่าจะโง่เป็นพิเศษนะครับผม ดูได้ครับ เริ่มมากระแดกแล้ว Oh my god shit shit oh bitch oh shit จะมาแว้นอะไรเท่านี้ AI ก็เล่นสายแว้นเป็นนะเนี่ย Oh my god พระเจ้าจอร์จอย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อือหือแว้นแว้นใส่เอาใส่ตาย ใส่แว้นตาย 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 แดกแดกแดกใส่แว้น แดกใส่แว้นครับ วันนี้เราต้องมาครองเซิร์ฟ AI ให้ได้ครับผม โอเค โอเค ตัวใหญ่อย่างรวดเร็วเลยอะดูดิ อ้าวลูกหวัดดีลูกหวัดดีลูกหวัดดีลูก ขอแดกหน่อยนะลูก <laughs> โอ้ย แดกลูกตัวเอง โอ้ shit shit โอ้ shit แลกอย่าดิอย่าแลกอย่าแลกเออ โอเค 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 มาเลย มาเลย โอเคนะครับ เฉียดเฉียดเฮ้ยแหลก อย่างน้อยมันก็ตายนะครับผม ถึงจะแหลกก็เถอะ ให้อภัยได้อยู่ โอเค เฮ้ย อย่าแว้นดิ โอ้โห ใส่แว้นอีกแล้วครับ ใส่แว้นอีกแล้วครับ แดกแดกแดกโอ้ยเอ้ยเอ้ย AI แม่งเอ้ยเหี้ย อ้าวพูดคำหยาบยากูตาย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 ขออภัยขออภัยขอโทษขอโทษจริงๆครับขอโทษไม่ผมไม่ได้ตั้งใจครับ หัวร้อนไงหัวร้อน ก็ต้องเข้าใจนะครับผมว่าคนมันหัวร้อนหัวร้อน ผมนี่เป็นคนที่หัวร้อนง่าย หัวร้อนง่ายไงล่ะหัวร้อนง่าย หัวร้อนง่ายครับผม หัวร้อนง่าย <laughs> หัวร้อนง่าย หัวร้อนง่ายอ่ะ AI แม่งก็หมุนจังเลย รู้สึกว่ามันจะเล่นง่ายกว่าของคนปกตินะ เห็นไหม โอเค เล่นง่ายกว่าของคนปกติจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม เล่นง่าย เล่นง่าย เห็นไหมบอกแล้วว่าเล่นง่าย เล่นง่ายโธ่ วัดโธ่เล่นง่าย เกมนี้ทำไมไม่มีเพลงอ่ะไม่มันเลย น่าน่าว่าคิดจะต่อสู้ว่ะ โธ่ AI คิดจะต่อสู้ครับผมท่านผู้ชมครับ AI มันคิดจะต่อสู้ครับ นี่ครับตายแล้วครับ โดนปราบผนึกนะครับผม โดนผนึกเรียบร้อย AI AI โดนผนึก AI โดนผนึก AI โดนผนึก เฮ้ยอย่าแว้นอย่าแว้นโอเค ว้าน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 ะครับแว้นแว้น ได้กินตัวใหญ่แล้วเว้ย วันนี้คิงรวยต้องได้ครองเซิร์ฟแบบ ไม่อันดับใดก็อันดับหนึ่งอะเล่นกับ AI ครับ เล่นกับ AI เป็นโหมดฝึกที่ไม่ต้องใช้เน็ตนะครับผม ในมือถือนะครับ ไม่รู้ว่าในคอม PC มีหรือยังนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถ้าใครมีก็ลองไปเปิดดูนะครับผม แต่ถ้าใครที่รู้ว่ามีแล้วหรือว่ารู้ว่าไม่มีอะไรก็อย่ามาว่ากันนะครับผม ผมไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับ โอ้ว้าว shit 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 โอ้ shit shit โอ้โอ้ shit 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 โอ้สามตัว โอ้ shit โอ้ yeah สามตัวสามตัว สามตัว you dead you dead แน่นอนครับผม โอเค มาได้กินแน่นอนนะเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลย โอ้โห ยิ่งเป็น AI ด้วยเอา ถ้าใครรู้ตัวคุณก็ dead ณตอนนี้เลยก็ได้ ผมไม่ว่านะครับผม เดี๋ยวแป๊บกินให้หมด โลภครับ โลภอยากได้อันดับหนึ่งไง โลภโลภ คิงรวย คิงรวย โอเค คิงรวยนี่อยู่อันดับที่18โอ้ย โอ้โห มือ โอ้ย เสียโดนลิขสิทธิ์นั่นน่ะ เพลงละ ก็เลยไม่ค่อยอยากเปิดเพลงใน channel สักเท่าไหร่ เสียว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 เรื่องลิขสิทธิ์ว้าว shit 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 ว้าว shit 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 ว้าว shit oh shit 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 ตาย oh shit กิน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  shit shit โอ้ oh my god oh my god พี่แดงครับขอแดงหน่อยครับโอ้โอ้กินกินโอ้กินกิน กินอย่างเดียวทำไมกลิ่นกลิ่นต้องใช้กลิ่นเนี่ยนะ กลิ่นเนี่ยนะ โอเคคิงรวยคิงรวยคิงรวยโอเค คิงรวยมีตาเดียวด้วยนะปัญหา ไม่ได้อยู่ตรงนี้ มาเอาจริงละนี่เอาจริงละเนี่ยเอาจริงละเนี่ยมา มา ใครไฟพี่เขียวไฟไหมครับไฟไหมครับไฟไหมไฟไหมครับไฟไหมครับไฟไหมครับไฟได้นะครับไฟได้แล้วไฟได้ นะครับ โอ้ย อ่ะคิงรวยนี่น่าท่าทางยังไม่ดีแล้ว ต้องเปลี่ยนนะคิงรวยเปลี่ยนครับ กลายเป็นคิงลี่นะครับคิงลี่อ่ะ <laughs> คิงลี่ นะ อย่าผวน โอเคนะห้ามผวนนะ โอเค ชื่อ AI แต่ละตัวนี่มันก็เท่ จังเลย เพลงเด้งจังโอ้โห จะทำให้ช่องกูโดนจริงๆใช่ไหมเนี่ยครับโอ้เพลงครับเพลงครับเพลงครับ Oh my god Oh my god Oh shit Oh my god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  น่าจะเปลี่ยนชื่อคลิปว่ามาตายโชว์ดีกว่านะเนี่ย นะ กากมากนะครับผมเนี่ยกาก ว้าไง I am assassin ครับผม มา คิงลี่คิงลี่มา ไอ้หนูเอ๋ยไอ้หนูเอ๋ยไอ้หนูเอ๋ย ไอ้เจ้าหนูเอ๋ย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 ตายดิ โอ้ my god โอเค ได้ลองสักทีโอ้ ตายเธอผมขอกินหน่อยเดี๋ยว AI ก็เกิดใหม่อยู่แล้ว นะโอเคเย่ได้กินแล้วเย่เย่ เกมนี้รู้สึกว่าจะมีโปรหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าผมเคยโดนโปรมารอบหนึ่งนะ คือแบบ โดนโปรที่ว่า ตอนนั้นไม่ได้กากเองนะตอนนั้นเนี่ยกำลังวิ่งวิ่งอยู่สักพักตัวเล็กมันวิ่งมาปุ๊บ มันใช้โปรอะไรของมันก็ไม่รู้มันวิ่งมาปุ๊บมันยังไม่ทันได้ชนเลย สมมติเนี่ยไอตัวสีเหลืองอะไอตัวสีเหลืองอะข้างๆอะข้างขวามันอยู่ตรงนั้นผมอยู่ตรงนี้ แล้วมันแดกผมได้เลยอะโอ้ my god งงมาก งงมากเลย สตันเลยเนี่ย สักพักตายเนี่ย สตันเลย อ้าว ลูกมาทำอะไรกันแถวนี้แล้ว โอ้ ลูกเช็ดเช็ดโอ้ โอ้ my god โอ้ my god เกือบตาย โอ้ แดกลูก แดกลูกก่อน แดกลูกตัวเองก่อน นะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้แชมป์นี่อย่าเลิกนะครับ นะครับ โอเค วันนี้ถ้าไม่ได้ติดอันดับนี่อย่าเลิกนะครับ พูดเลย เราต้องเล่นกับ AI ให้ดีๆ เพราะ AI บางตัวไม่ฉลาด แต่อย่างน้อย AI มันก็ไม่โกงกู โอเค เด็กค่ะ มา รู้สึกว่า โอ้โห กินลูกตัวเองเงี้ย ป๊อกกับ ป๊อกกับ เอ้ย เอ้ย เอาอีกแล้วอะก็คือผมจะเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ป่ะ มันมีไอ้นี่กั้นอยู่เนี่ย ไอ้หนอนลายๆอยู่อะ คิงลี่ก็ไม่ดีอะ อะไรดี ต้องเอาสุดยอดของคนไทยนะครับผม <laughs> แม่งเลยชื่อ แค่ชื่อก็กินขาดแล้วไงล่ะ แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว เริ่มมาก็เลยได้แหลก แหลก แหลกอย่างเดียว แหลกอย่างเดียว ว้า มึงกระตุกหนวดเสือ มึงกระตุกหนวดเสือเหรอ กระตุกหนวดเสือเหรอ กระตุกหนวดเสือเหรอครับ กระตุกหนวดเสือเหรอครับ หนวดเสือนะครับ กระตุกเล่นเหรอครับ ขอโทษครับ โอ้โห วันนี้ท่าทางจะไม่ได้ติดอันดับจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ซีเรียสนะเนี่ย โอ้โห ซีเรียสนะเนี่ย โอ้โห ซีเรียสนะเนี่ย โอ้โห ผมซีเรียสนะเนี่ย บอกแล้วว่าผมซีเรียสนะเนี่ย เห็นไหมมันเล่นอะไรไม่รู้เรื่องไง ผมซีเรียสนะเนี่ย โอ้โห ผมซีเรียสนะเนี่ย ซีเรียสนะเนี่ย ซีเรียสนะเนี่ย มีโอกาสได้แดงนะครับ มีโอกาสได้แดงนะครับ โอเค ผมซีเรียสนะครับ เข้าใจไหมคุณซีเรื่องครับ ไอ้งูหลาม บางคนก็เรียกเกมนี้ว่าเป็นเกมงูนะครับผม บางครั้งก็บางคนก็บอกหนอน คืออะไรกันแน่เนี่ย ผมเรียกว่า ผมเรียกว่าหนอนก็แล้วกันนะ ไส้เดือน ไส้เดือน เออ ใช่ ไส้เดือน เอาไหม เอาไหม เจอกับคิงลี่ไหมครับ คิงลี่ คิงลี่ เอ้ย คิงลี่ เจอกับ ไม่พูดดีกว่า มันหยาบ มันหยาบ แต่ว่ามันเป็นสุดยอดของคนไทยนะครับ คนไทยมักจะมีศิลปะในการตั้งชื่อที่ดีมากเลยนะครับผม ไม่เชื่อไปดูดิ ตามเกมออนไลน์ที่พิมพ์ภาษาไทยอะ โอ้โห ชื่อของแต่ละคนนี่ แทบจะไม่อยากดูตัวละคร แทบจะไม่อยากเล่นเกม อยากจะอ่านชื่ออย่างเดียวเลย โอ้โอ้โอ้ เชด เชด โอ้ อย่าพูดพลาด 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 โอ้ โอ้ เชด จบแล้ว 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 จบแล้วแดก กิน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  เออ นั่นแหละ ดี จบแล้ว จบแล้ว เมื่อกี้มันเกือบจะจบแล้ว มันเกือบจะจบแล้ว วันนี้ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วว่าผมมันจะจบแล้ว มันจะจบแล้วเนี่ย จะจบแล้วเนี่ย จะจบแล้ว จะจบแล้วเนี่ย จะจบแล้ว โอ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห โอ้โห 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 เครียดเลย ทำไม AI ตัวนี้นี่มันมีศิลปะในการ ล็อกรบแบบดิจิตอลมาก คำถามมากเลย อันดับหนึ่งนี่เพิ่งจะสังเกตนะแม่งชื่อ โอ้โห ชื่อแบบ เออ เดี๋ยวอีกทีนะ อีกทีนะ อีกทีนะ โอ้โห ได้กินเลย บนปุ๊บบนปั๊บได้กินเชย ผมนี่สตันเลย โจโจ จะแรปทำไม โอ้โจ ยังไม่เลิก ผมชื่อ โอเค โอเค มามามา ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยเรา ฮะ เราอยู่เฉยๆได้ไหม จะอ่านชื่อ หมุน หมุนจังเลยเนี่ย รู้ตัวจะตายก็วิ่งชนเลย อะโธ่ เออ เนี่ย คือ AI เขารู้ตัว โอ้โหโห เชิดอย่ามาดักลมกันเยอะๆสิครับ ดักลมกันเยอะๆนี่ไม่ดีนะครับ รู้สึกยังไงนะครับ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โฟโยอาโจอาโจ อาโจอาโจโฮ โฮโฮโฮ โฮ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  โฮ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  โอเคได้แล้ว กินมะม่วงขนาดความยาวว้า โอเค ศิลปะการตั้งชื่อของคนไทยนะครับ KUY นี่จะได้อยู่อันดับที่23นะ ตอนนี้23นะครับ อีกไม่นานจะต้องติดอันดับ เอาอย่างน้อยก็ขออันดับ10ก็ได้ไม่ได้อันดับอื่นก็อันดับ10ก็ได้อะนะ ถ้าได้อันดับ10เมื่อไหร่นี่โอ้โห ผมนี่ดีใจเลย เล่นกับ AI นะเนี่ย เล่นกับ AI นะเนี่ย โอ้โห ตอนแรกยังว่า AI แม่งกากอยู่เลยสักพัก กูจะนับถือ AI แล้วเนี่ย ว้าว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 เออ กินไปเลย กินไปเลย ให้กิน ให้กิน เดี๋ยวยังไงนายก็ต้องลงหม้อเดียวกันอยู่ดี กินข้าวหม้อเดียวกันนะครับผม กินข้าวหม้อเดียวควรจะรักกันไว้หนอนเอ๋ย โอเค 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 นั่นแหละ กินเลย กินเลย กินนี่ เออ นั่นแหละ กินเลย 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 งำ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  อร่อย อร่อย มี special effect มันมี effect อะแล้ว14แล้ว14แล้ว14แล้ว ว้าวว้าวว้าว14แล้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 วครับ14แล้ว14แล้วข้างนอกไม่ต้องไปแดกแม่งแล้วแดกข้างในเนี่ย14แล้ว14แล้ว12แล้ว12แล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ11แล้วครับ11แล้วครับ11แล้ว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 ครับ11แล้วครับ11แล้วงับ11แล้ว11แล้ว11แล้วอยู่อันดับ10อยู่อันดับ10อันดับ10ครับดูได้ครับชื่อครับชื่อโอ้โหอันดับ10มาแล้ว อันดับ10มาแล้วโอ้ my god ไม่น่าเชื่อนะครับ โอเคติดอันดับ10แล้วก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะ ใช่ไหมฮะใช่ไหมไอ้นอน รู้ตัวรู้ตัวเนี่ยเขารู้ตัว โอ้โหหนอนของเรานี่ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> หนอนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคืออะไรเนี่ย What the crap เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็อยู่อันดับ9นะครับอยู่อันดับ9ก็ดีนะครับผม เอาละครับผมสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับผม โอเคไปละ ถ้าใครอยากรู้นะผมใช้แอปอะไรนะ Mobizen นี่ก็ได้นะครับแต่ใช้AZ Screen Recorder นะครับผมมันจะดีนะเพราะว่ามันไม่รูทเลยซื้อมากดในแอปปุ๊บใช้ได้เลยครับพอเวลาจะหยุดก็กดคำว่าสิ้นสุดครับไปแล้วครับ